ไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็มีการไปดำเนินการซ่อมถนนนะคะ ที่มีการหย่อนเบ็ดตกปลาทางเข้าหมู่บ้านค่ะ หลังจากที่กลายสภาพเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ สัญจรไปมายากลำบากค่ะ จากกรณีที่มีชาวบ้านโนนมันเทศหมู่ที่ เจ็ด ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้เส้นทางสัญจรผ่านถนนเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะ ซึ่งมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อลึกจนเป็นแอ่งน้ำ ส่งผลกระทบต่อการเดินทางสัญจรเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากถนนเส้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นถนนสายหลักเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนสูง และอำเภอเฉลิมพระเกียรติในแต่ละวันก็จะมีประชาชนใช้เส้นทางสัญจรเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านโนนมันเทศ มีหลุมขนาดใหญ่นะคะ เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยจะกลายเป็นแอ่งน้ำลึก สามารถที่จะนำปลามาปล่อยเลี้ยงได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการเดินทางมาโรงเรียนของน้องๆนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ โดยชาวบ้านเขาก็มีการนำเอาเบ็ดตกปลานะคะ มายืนตกปลาอยู่กลางถนนเพื่อเป็นการประชดประชันหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ ล่าสุดนะคะ นายสมเกียรติตันดิลกตระกูลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และนายธีรชัยเทพนอกค่ะ ผู้อำนวยการสำนักช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ นำรถบรรทุกดินมาปรับเกรด แล้วก็บดอัดบริเวณที่เป็นบ่อน้ำกลางถนน และทำการซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางสัญจรผ่านไปมาสะดวกสบายขึ้น และเตรียมที่จะจัดสรรเงินงบประมาณของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มาทำการลาดยางถนนเส้นนี้ตลอดสายต่อไปด้วยค่ะ